สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้าน Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินเอาปฏิทินออกใหม่ของปี 2565 มานำเสนอนะคะ ตอนนี้มีออกมา 3 ฉบับที่เป็นปฏิทินหวยนะคะ ได้แก่แม่น้ำหนึ่ง คำชะโนด และรวยรวยนะคะ ปีที่แล้วออกมาเนี่ยขายดีมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยปฏิทินคำชะโนดกำลังเป็นที่โด่งดังในโลกออนไลน์เลยนะคะ คนหาซื้อกันเยอะมากของปี 64 แต่ว่าที่ร้านจะไม่มีปี 64 แล้วนะคะ จะมีเฉพาะปี 65 นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ฉบับหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ เดือนละ 1 แผ่น เล่มละ 29 บาทค่ะ เดี๋ยวในแต่ละคลิปเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของแต่ละฉบับให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง อย่าลืมนะคะนำเลขที่ได้จากปฏิทินต่างๆ ไปเป็นคู่มือในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวสินค้าแบบนี้ให้กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในแต่ละฉบับเนี่ยมีอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Lotto234 ภูมิใจนำเสนอปฏิทินคำชะโนดนะคะ ออกมาใหม่แล้วนะคะ ของปีนี้ก็เป็นที่โด่งดังกันมาก ส่วนปี 65 เพิ่งออกมาฉบับใหม่เลยนะคะ เป็นปฏิทินแขวนนะคะ สามารถแขวนได้ แล้วก็ขนาดเนี่ยก็กำลังพอดีเลยนะคะ กว้าง 35 เซน ยาว 50 เซนนะคะ ก็เป็นแผ่นละเดือนนะคะ ปฏิทินคำชะโนดราคาแผ่นละ 29 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแผ่นละ 1 เดือนนะคะ เหมือนปฏิทินจีนทั่วไป แล้วก็จะมีเลขบอกด้วยนะคะ อย่างอันนี้ก็คืองวด 30 ธันวาคมนะคะ ก็จะบอกเลขด้วยนะคะ โอเค ส่วนข้างในที่สำคัญเลยเนี่ย อย่างทุกวันที่ 1 และ 17 เขาจะมีเลขอยู่ในช่องนะคะ ช่องแบบนี้ ที่ลูกค้าตามหากันเยอะก็คือเลขในช่องนี้นะคะ ที่เข้าดีของปี 64 นะคะ อันนี้ของปี 65 แล้วก็ยังมีการโฆษณาของหนังสือของในเครือของคำชะโนดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเลขมาให้ด้วย อย่างอันนี้จะเป็นของงวด 17 มกราคมปี 65 นะคะ ก็จะมีเถ้าแก่น้อย CMC บั้งไฟนะคะ เขาก็จะให้ แล้วก็ยังมีบอกวันสำคัญต่างๆนะคะ วันขึ้นบ้านใหม่ วันเด็ก มีข้างขึ้นข้างแรม มีวันพระนะคะ อันนี้ก็คือของในแต่ละ 1 เดือนนะคะ ก็เป็นแผ่นละ 1 เดือนนะคะ เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ก็มีเหมือนกัน ก็คือมีหวยงวด 1 กุมภาพันธ์ แล้วก็หวยเนี่ยจะมาอยู่วันที่ 1 นะคะ ก็จะมีงวด 1 กุมภาพันธ์มีเลขให้นะคะ แล้วก็วันที่ 16 ที่หวยออกเนาะ ก็จะมีเลขให้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค ข้างล่างก็จะมี เลขที่อยู่ในหนังสือเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คร่าวๆนะคะของปฏิทินคำชะโนดนะคะ ราคาเล่มละ 29 บาท ทั้งหมดมี 12 แผ่นนะคะ 12 เดือน โอเค สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้าน Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินเอาปฏิทินแม่น้ำหนึ่งมาแล้วนะคะ หลังจากที่ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากๆเลยสำหรับปฏิทินแม่น้ำหนึ่งเมื่อไหร่จะออกนะคะ วันนี้เขาทำออกมาแล้ว เป็นปฏิทินแผ่นใหญ่หน้าละ 1 เดือนนะคะ เป็นหัวเหล็กนะคะ เป็นปฏิทินที่สามารถแขวนตามบ้านได้เลยนะคะ ความกว้างขนาด 35 เซนนะคะ และก็ความยาวขนาด 50 เซนนะคะ แม่น้ำหนึ่งบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงมีเก็บเหลือใช้นะคะ โอเค แล้วก็เขาก็จะมีเลขธูปคุณปู่มาให้ด้วยนะคะสำหรับแม่น้ำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะอ๋อราคาเล่มละ 29 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ได้ทั้งปีเลย โอเค ข้างในแม่น้ำหนึ่งนะคะ อันนี้ของตัวอย่างงวดของเดือน มกราคมนะคะ ก็จะมีให้เลขเหมือนกันนะคะ ก็จะมีให้เลขทุกวันที่ 1 กับ 16 แต่ว่าของงวดมกรานะคะ หวยจะออกวันที่ 17 เนาะ ลูกค้าก็จะชอบดูกันตรงนี้นะคะ ก็คือตัวเลขของวันที่ 17 นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยก็คือมีเลขของธูปคุณปู่นะคะ ข้างบนของปฏิทินเนี่ยก็จะเป็นของงวดต้นเดือน อย่างของเดือนหนึ่งก็คือวันที่ 30 ธันวานะคะ เป็นของงวดต้นเดือน ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นของงวดกลางเดือนนะคะ ก็คือ 17 มกรานะคะ ก็จะมีเลขธูปคุณปู่พญาคันคาก สิงห์เหนือเสือใต้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอาให้รวยนะคะ หลังจากที่ เรียงเบอร์ของเขาเนี่ยขายดีมากแบบขายดีมากงวดหนึ่งแบบเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนฉบับนะคะ ก็เพราะว่าเลขของเอาให้รวยเนี่ยนะคะ ที่เข้าดีเหลือเกิน เข้ามาแบบ7 งวดแล้วหลุดได้แค่งวดเดียวนะคะ แล้วก็ในปฏิทินยังมีวันสำคัญที่บ่งบอกวันต่างๆด้วยนะคะ มีข้างขึ้นข้างแรม มีวันอะไรไม่ถูกกับอะไร ปีนักษัตริย์อะไรไม่ถูกกับอะไร เช่นวันที่ 19 นะคะ วันที่ปีวอกไม่ถูกกับวันปีขานอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากดู แล้วก็ อย่าง เรามาดูของ ต่อไปนะคะ ยกตัวอย่างของเดือน 7 นะคะ ของเดือนกรกฎาคมเนาะ ก็หวยออกวันที่ 1 และ 16 นะคะ ก็จะมีเลขเช่นเดียวกันนะคะ เลขของวันที่ 1 และเลขของวันที่ 16 นะคะ ข้างบนก็จะมีหวยเหมือนกันของวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ โอเค แล้วก็ข้างล่างก็จะมีของวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ให้ลูกค้าติดตาม ลูกค้าลองเอาไปเล่นดูได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับเรียงเบอร์แม่ปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็ซื้อไปรับรองแอดมินว่าลูกค้าต้องชื่นชอบ ซื้อเป็นของฝากของขวัญของที่ระลึกได้นะคะ เพราะว่าเล่มหนึ่งเนี่ยราคาไม่แพงเล่มละ 29 บาทเท่านั้น ก็สำหรับคนคอหวยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ควรมีเอาไว้ติดบ้านเลย โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้าน Lotto234 ค่ะ วันนี้แอดมินนำปฏิทินรวยๆ มาแนะนำนะคะ เป็นปฏิทินแขวนหัวเหล็กนะคะ ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็เป็นปฏิทินแผ่นใหญ่เดือนละ 1 แผ่นนะคะ ความกว้าง 35 เซนติเมตร ความยาว 50 เซนติเมตรนะคะ ราคาเล่มละ 29 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ของปฏิทินรวยๆนะคะ ก็จะเป็น 1 แผ่นต่อ 1 เดือนตัวเลขใหญ่ คนที่มีอายุก็จะชื่นชอบนะคะ เพราะว่าสามารถเห็นตัวเลขได้ชัดเจนนะคะ มีข้างขึ้นข้างแรมบอก มีวันสำคัญต่างๆบอก และที่สำคัญมีหวยให้ด้วยนะคะ อย่าง งวดของวันที่ 17 มกรานะคะ ก็จะมีมาให้อยู่ตรงนี้ เขาจะให้เลขหวยทุกวันที่ 1 กับ 16 นะคะ แต่ว่าพอดีเดือน 1 หวยออกวันที่ 17 ก็จะได้วันที่ 17 นะคะ แล้วก็ จะมีของหนังสือในเครือของรวยรวยนะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจวงจรเลขโกดังเลขสด ก็จะให้เลขมาด้วยนะคะ อย่างข้างบนเนี่ยจะเป็นเลขของงวดต้นเดือนนะคะ คือ 30 ธันวาเนาะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นของเถ้าแก่น้อยนะคะ CMC บั้งไฟ ก็จะเป็นเลขของ เดือนของงวดปลายเดือนนะคะ คือ 17 มกรานะคะ ก็จะให้เลขมาด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกแผ่นหนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะ ของกุมภาพันธ์นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็ทุกวันที่ 1 กับ 16 เนาะ ก็จะมีเลขมาให้นะคะ ลูกค้าจะชอบดูเลขตรงนี้กันมากนะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างเข้าดี แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หลวงพ่อทันใจวงจรเลขและโกดังเลขสดก็จะให้เป็นงวด 1 กุมภาพันธ์มานะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นเถ้าแก่น้อย CMC และบั้งไฟเงินล้าน ก็จะเป็นของงวด 16 กุมภาพันธ์นะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ของยังมีอยู่นะคะ รีบซื้อตั้งแต่ต้นๆนะคะ ของจะได้ยังไม่หมด โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะสำหรับปฏิทิน 3 ฉบับ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ในเว็บของเราหรือ Facebook หรือใน LINE @lotto234 นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ